สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาฟูจิบิ๊กแลนด์นะคะ ตำบลเมืองปัก อำเภอปักธงชัยค่ะ อยู่หมู่บ้านดูนะคะ จะเป็นที่เกี่ยวกับดูไฟนะคะ สวยนะคะ วันนี้เรามากันกับตางแตมนะคะ ตอนนี้ตางแตมอยู่ข้างล่างนะคะ จะพยายามสโลว์ช้าๆนะคะ อันนี้คืออยู่ข้างบนมันจะเห็นโดยรอบนะคะ เขามีให้เช่าชุดญี่ปุ่นด้วยนะคะ นี่ทางบันไดนะคะ ค่าเข้าที่นี่ก็ผู้ใหญ่70 เด็กโต 30 บาทค่ะ เด็กที่ต่ำกว่า 90 เซนก็ฟรีนะคะ วันนี้อาจจะไม่ค่อยสว่าง นี่ค่ะ นี่คือสวยมากค่ะ ถ้าคนที่จะมาถ่ายรูปอะยอมรับว่าคุ้มค่ะ แต่ถ้าแบบมาเพื่อจะแบบมาดูอะไรอย่างนี้ก็จะมีแค่ไฟนี่แหละค่ะ ที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็เช่าชุดญี่ปุ่นถ่ายรูปนะคะ ต่างแต้มเดินล่วงหน้าไปแล้วกับพี่เติร์ดพี่เต้พี่ต่อ สวยจริงๆค่ะ สวยจริงๆค่ะ ว้าว สวยจริงๆฟูจิบิ๊กแลนด์ค่ะ พี่ตังพี่แตมมานี่ มาสวัสดีค่ะก่อน เอามา
มาใกล้มาใกล้
สวัสดีค่ะน่ะ
เหยียบสายไฟ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้หนูอยู่ที่ไหน
ที่
ที่ไหน
ชายลง
ที่ฟูจิบิ๊กแลนด์
ที่ซูจิพ่อเจ้าหุ่นยนต์เพื่อไปหาเจ้าหุ่นยนต์
ไปขึ้นบันไดไป
กินกันเถอะกินกินกินมาเร็วพี่แต่พี่เต้มาขึ้นมาใหม่กัน
เดี๋ยวไปอุโมงค์เดี๋ยวไปอุโมงค์ตรงนู้นน่าจะสว่างอยู่
สะพานสะพานสะพาน
นู่นนู่น
ไปสะพานไปสะพาน
ไปสะพานก่อนแล้วค่อยไปอุโมงค์
ระวังนะระวังนะ
รอก่อนรอก่อน
รอก่อนรอแม่ก่อน
นี่นะคะ ถ้าใครจะมาดูไฟก็ ตรงนี้นะคะ สวยมาก เฮ้ย สวยมาก เตะ เตะ นี่นะคะ
สวัสดีครับ ด้านบนนั่น
นี่สวยนะคะ ป้าเดี๋ยวถ่ายรูปให้ นี่นะคะ อันนี้คือสะพานนะคะ จำลองประเทศญี่ปุ่น อันนี้คือน้ำนะคะ มาหันหน้ามาทุกคน
ผมหล่อไหมครับ ผมหล่อไหมครับ ถ้าหล่อก็ชอบกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ครับผม เห็นมาเอาอีกลูก โอเคค่ะ สวยมาก เดี๋ยวแป๊บนึงครับ นี่นะคะ สวยมาก
เดี๋ยวค่อยไปถ่าย
ครับผม อันนี้ก็จะเป็น ฐานจำลองญี่ปุ่นนะคะ นี่สตังสแตมโบกมือบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายพี่เต้พี่ต่อพี่เติร์ด นี่นะคะ ก็มีดอกไม้สวยมาก บ้านจำลองนะคะ นี่เป็นคลองน้ำนะคะ ต่างแต้มกับพ่อเดินไปข้างหน้าแล้วนะคะ ว้าว ดูทางด้วยนะลูก นี่เห็นไหมนี่มีเขาเช่าชุดญี่ปุ่นนะคะ เช่าก็120 บาทนะคะ